เครื่องมือพิเศษชุดนี้จะมีแท่น ตั้งศูนย์ ข้อเหวี่ยงนะครับ แล้วก็ ขาตั้งไดอัลเกจแล้วก็ไดอัลเกจนะครับ อันนี้จะเป็นไดอัลเกจเข็มนะครับ ของยี่ห้อโฟนิกนะครับ เกจก็โฟนิกขาตั้งก็ของโฟนิกนะครับ แล้วก็ ฆ้อนทองแดงนะครับ ในไว้เคาะ ข้อเหวี่ยงเวลาเราหาศูนย์นะครับ ในชุดนี้ส่วน แท่นตั้งศูนย์ข้อเหวี่ยงตัวนี้ก็คือเขาจะปรับระดับความสูงตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่าข้อ เหวี่ยงบางตัวสองฝั่งเนี่ยไอ้ตรงตรงที่ใส่ลูกปืนเขามีขนาดไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็นอนตรงนี้เอาไว้ขายขยายความกว้างของตรงนี้นะครับ ลูกปืนตรงนี้ฟรี ฟรีตัวได้นะครับ แล้วก็ตรงในจุดตรงนี้จะเป็นที่วาง ไดอัลเกจนะครับ วางขาตั้งไดอัลเกจนะครับ จุดนี้นะครับ นี่เป็นเหล็กรางอย่างหนานะครับ หนักนะครับ อันนี้เป็นลูกปืนนะครับ เป็นลูกปืน จะเป็นค้อนค้อนทองแดงนะครับ เราจะมีเลือกสองอย่างนะครับ ค้อนทองแดงกับค้อนทองเหลืองนะครับ ที่เอาไว้เคาะ ชิ้นงานเคาะ ข้อเหวี่ยงนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง TBR racingtools นะครับ พวกเครื่องมือพิเศษต่างๆนะครับ แบบจับฝาสูบทำวาล์วแกนปาดบ่า แบบคว้านแข้ง แบบจับปาดฝาสูบ รีมเมอร์ และอุปกรณ์เครื่องมือพิเศษที่ใช้ซ่อมรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับ สอบถามทางข้อความทางเพจอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างได้เลยครับ